สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้กับช่องหมอลำเทิง ช่องพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิงครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาตัดลำข้าวโพดอยู่หน้าลูกสาว ตัดลำข้าวโพดไปแพะก่อนท่านผู้ชม ยามมื้อเช้าลุกขึ้นมามุ่งหน้ามุ่งตาย่างใส่รถสามล้อ แล้วก็มาตัดลำข้าวโพดนะครับก่อนสิไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องหมอลำเทิงนะครับพี่น้อง มื้อนี้หมอลำเทิงมาผู้เดียว มาตัดลำข้าวโพดตัดลำข้าวโพดแล้วก็สิเอาใส่รถสามล้อ พ่วงด้วยรถซุกอีกนะครับเอาไปให้แพะนะครับ เอาไปให้แพะ จาก ระยะหน้าลูกสาวไปหาคอกแพะอยู่ก็เกือบกิโลนะครับมาตัดยามมื้อเช้า ลุกขึ้นมายามมื้อเช้าแต่ดึกๆนะครับ ตอนนี้กำลังตัด ตัดแล้วก็จะอ้าวจะได้กับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กับช่องหมอลำเทิงผู้มาใหม่ก็ กดติดตามนะครับกดติดตามให้ด้วย อ่า กด ระฆังหรือกดกระดิ่งเนี่ยแหละนะครับพี่น้องแล้วก็อย่าลืม อ่ากด อันหัวปุ่มมือตัวยกขึ้นนำเด้อนะครับ เดี๋ยวแบกมาใส่รถนำก่อน กะสิบ่ถ่ายให้ยืดเยื้อนะครับท่านผู้ชมก็จะพยายาม อ่าตัดคลิปให้มันสั้นๆคอลอแคแลลงแน่นะครับตอนนี้แบกมาใส่รถก่อน อ่า บ่นำคนเฮ็ดเนาะบ่นำผู้เฒ่าเฮ็ด แบกเทื่อละหลายก็บ่ได้แต่ว่าก็ แบกอยู่คราวหนึ่งนะครับพี่น้องก็เต็มรถ อยู่ประมาณสิบเที่ยวยี่สิบเที่ยวนี่ล่ะ แบกเทื่อละหลายก็บ่ได้มันหนักนะครับ มันก็กินดีดีเด้อ่ากินทั้งหมูกินทั้งแพะนะครับที่อยู่นำกัน เออมันกัดออกไปแพะกัดออกไปแหน่หมูกัดออกไปแหน่ไก่ก็มากินนำกันอีกนะครับเออ เพราะว่าเฮาก็ เลี้ยงใส่กันบ่จักไก่บ่จักหมูบ่จักแพะบ่จักแกะนะครับเลี้ยงใส่กันนะครับ ตอนนี้ อัดใส่รถเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วเอามัดเสือกไว้จักหน่อยก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจังบ่พังมันจังบ่ได้จอดรถดูนะครับเอา มัดใส่มัดใส่มัดใส่แล้วก็เฮาก็มัดเสือกเอาเอาเสือกฟางแล้วผูกคัดไว้ คัดไว้เพื่อ มันจังบ่ มันมันเวลารถมันเต้นมันหยังมันก็จังบ่ฟงลงนะครับถ้ามันฟงลงก็เสียดายเนาะเสียดายแฮงเฮา เฮาได้ตัดมาหลายแล้วนะครับได้ตัดมาหลายแล้วเฮาก็ เอาเสือกมัดจักน้อยหนึ่ง มัดแล้วเฮาก็ เวลาแล่นรถออกไปมันลงหลุมลงหยังมันฟงมันก็จัง เสือกมันก็จังสิได้ยึดมันไว้นะครับ เพราะว่าผมสิ ให้พี่น้องได้เบิ่งช่วงระยะทางแล่นนำนะครับเดี๋ยวเอาลวด มัดไว้ให้ลูกก่อนเพราะว่ารัดงัว ต้องเอาลวดพันไว้นำเสาแล้วก็ผูกถุงพลาสติกไว้งัวมันเห็นลวดแนวนี้เฮาบ่ได้ปล่อยไฟดอกท่านผู้ชมแต่ว่า มันเห็นแนวนี้มันเคยสอดมันมันก็ย้านนะครับตอนนี้มาหารถเดี๋ยว สิพาท่านผู้ชม ไป ต้องมาเอากล้องก่อนเนาะอ่าพาท่านผู้ชมมา ช่วงนี้นะครับ ออกมาออกมามันก็สิออกมาปากทางออกมาใส่ปากทาง แล้วก็วิ่งหน้ามุ่ง มุ่งไปสู่ ฟาร์มแพะนะครับ แล่นไปสู่ฟาร์มแพะ ว่าช่วงนี้เฮา ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งระยะทางที่แล่นก่อนนะครับ ช่วงระยะทางที่วิ่ง มันก็อยู่ประมาณเกือบกิโลนะครับ พยายามตัด คอนลงนะครับพี่น้องให้มันคลิปมันบ่ยาวเกินไปย่านพี่น้องเบิ่งแล้วรำคาญเนาะ เออเดี๋ยวจะรำคาญนะครับพี่น้องอ่า วิ่งมาวิ่งมาอันนี้ทาง ลาดยางแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเห็นว่ามัน พุกก้อนแน่เพิ่นก็เลยใส่คอนกรีตมาทับอีกนะครับ ตอนนี้มาถึงแยกแล้วมาถึงแยกฟาร์มแพะแล้วนะครับพี่น้อง เออมาถึงแยกฟาร์มแพะแล้วมันฮอดแยกแตงทองนะเพราะว่าตอนนั้นผมไปเอาอยู่ซอยพริกทอง แล่นมาฮอดแยกแตงทองนะครับมาถึงฟาร์มแพะแล้วอ่ะจอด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 ให้ เดี๋ยวของลงนะครับช่วงนี้ เออจอดเอาหญ้าเอา ลำข้าวโพดลงให้แพะนะครับแกะเสือกก่อนแกะเสือกแล้วก็เอาถิ่มลง ถิ่มลงไปถิ่มลงไปนี่หมูได้แตกมาก่อนท่านผู้ชมหมูมันจะวิ่งมาก่อนเลยเพราะว่า มันจะมีหมูไทยแน่มีหมูป่าในอยู่ในฟาร์มเขาเลี้ยงไว้มีหมูไทยหมูป่ามี อ่าไก่อย่างนี้นะครับเห็นเขาถิ่ม ลำข้าวโพดลงไปมันมันสิกินฝักมันนะท่านผู้ชม มันสิมีฝักมัน ก็ฟ้าวมากินตึงตังตึงตังตึงตังนะครับ หมูที่มัน ได้ยินเสียงดังขวากขากขวากขากได้ยินเสียงสัตว์จึกจักจึกจักลงไปมันก็ฟ้าวเลยมันฟ้าวมาหยาดกันนะครับบ่ว่าสิเป็นหมูไทยบ่ว่าสิเป็นหมูป่า แถม เออมา ช่วงนี้มันกำลังออกลูกอีกนะครับสองแม่ มันกำลังออกลูกอีกสองแม่ ว่าตั้งแต่มัน มันเสียมันหายยางรอหาใส่ก็บ่เห็นรอหาใส่ก็บ่เห็นบัดเทื่อสิเห็นซะแท้ เออมันไปลักออกลูกนะครับ ตอนนี้เอาลง เอา ลำข้าวโพดลงซะก่อน เอาลำข้าวโพดลงให้แพะให้แกะให้หมูให้ไก่นะครับมันก็สิกิน อยู่หลายๆประเภทสัตว์นี่มันมันมันสิกินนำกันนะนะครับหมูกับแพะมันเลี้ยงนำกันก็กินนำกันอยู่นำกัน สำบายสำบายนะครับท่านผู้ชม เฮาเลี้ยงแบบสบายเลี้ยงแบบบ่ให้มันหนักอกหนักใจเจ้าของนะครับ มีกกกฐินก็หากกกฐินมาให้มันกินมี เอ่อลำข้าวโพดก็เอาลำข้าวโพดมาให้มันกินฮอดยามฝนก็เกี่ยวหญ้ามาให้มันกินนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมเอาลงแล้วนี่ผมก็สิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งทางในบัดทีนี้ เดี๋ยวจะพาเอาลงเอาลงให้ย่างกี่ไร่ก็เอาเอาอยู่ในรถสามล้อลงให้มันเบิดก่อนนะครับ เอาอยู่ในรถสามล้อลงให้มันหมดก่อนครับจังค่อย เอ่อ สิพาท่านผู้ชมย่างเข้าไปทางในแล้วก็สิเข้าไปปล่อยแพะ เอ่อหมูนี่บ่ได้ยากเลยหมูนี่ว่าตั้งแต่เฮา เอ่ออันนี้เนี่ยเฮาเฮาถิ่มสิ่งถิ่มของลงไปแน่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่มันจะแตกวื่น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 มาเลยหมูนะครับ เดี๋ยวนี้ก็สิบกว่าโตแล้วท่านผู้ชมที่ผมเคยลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าแต่แต่ก่อนนี่มันก็หกโตเจ็ดโตนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็สิบกว่าละละนะครับออกแม่แพร่ลูกออกมา แม่ใหญ่ๆนั่นก็ตอนแรกก็ออกมาแปดโตเดี๋ยวนี้ก็สะกดว่าสิยังอยู่ห้าหกโตนี่ล่ะ เอาเบิ่งอยู่ทางค่อนทางนี่มัน มันอันนั้นโพดเนาะท่านผู้ชมมันไกลโพดมันห่างโพด เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมลงไปดูนะครับสิไปปล่อย ไปปล่อยแพะก่อนสิพาท่านผู้ชมย่าง ลงไปทางลุ่มผลบาดนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเฮาให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่แนวนี้ลางเทื่อก็เห็นหมูก็เห็นอยู่ไกลๆแบบนี้ล่ะนะครับเอาลงไปทางตารางก่อนบัดนี้ ท่านผู้ชมเอาลำข้าวโพดลงแล้ว เอาลำข้าวโพดลงแล้วก็ว่าเอาไม้แพะน่ะแต่ว่า หมู หมูนี่มักแห้งฝักมันหมูหน่อย หมูหน่อยมักแห้ง แต่ว่าผมอยากลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันอีกเพราะว่า หมูอีกแม่หนึ่งแม่สีดำนะครับ หายไปสี่มื้อ ว่าสิไปบอกผู้ใหญ่บ้านประกาศหาให้อยู่ บ่เห็นอยู่สี่มื้อท่านผู้ชมเกียก็บ่มาเอิ้นไสก็บ่เห็นนะครับ หายมิดรอหาไสก็บ่เห็น บัดเทื่อ บาดสิเห็นท่านผู้ชม มันมาเองมัน มันไปตัวเดียวมัน นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง มันมาเองแต่ว่า ติดตามมาด้วยลูกมัน เดี๋ยวผมสิมาปล่อยแพะนะแต่ว่าผมเสียท่านผู้ชมได้เบิ่งหมูหน่อย ผมวาดความหวังไว้ว่าอย่างขี้ไล่ก็สิได้อยู่ประมาณจัก ห้าหกตัวอยู่ดอกท้องใหญ่ใหญ่นะครับ บาดออกลูกมาแล้ว ได้ลูกตัวเดียวท่านผู้ชม ได้ลูกตัวเดียวนะเบิ่งเบิ่ง เอ้าแล่น ไปรี่ออกลูกอยู่ใน เงาใหม่อยู่ในพุ่มมิดสีดีผม จนว่าหมูหายเขาลักไปกินล่ะบ่ผมว่า ผมก็พยายามหาอยู่แล้วก็ให้ พวกพี่พวกน้องสืบว่าผู้ใด มาแถวนี้มาไต่นกไต่หนูมาย่างออกย่างเขาสายนี่นะครับผมก็พยายามสืบนะครับยังบ่ทันได้แจ้งความ แต่ว่าได้สี่มื้อพอดีเห็นหมูแล่นออกมาบัดกับลูก เอาบัดทีนี้สิมาปล่อยแพะ ปล่อยแพะออกไปกินอันนี้ก็เอาไม้คัดไว้ท่านผู้ชม เดี๋ยว ว่าแบบว่าแบบแน่เด้อท่านผู้ชมเพราะว่า พอเปิดมันมันห้องหลายอ่าเปิดประตู ยำกันออกไปไปนี่ ออกมาลูกมาไปไปไป เอาลำข้าวโพดมาลงให้ โอ้ย จอยครับแม่ ไปซื้อมาว่าเสียมานี่เอา ว่าบำรุงเอานะครับฉีดยาบำรุงฉีดยาฆ่าพยาธิเอ๊ะฉีดอีกอยู่ มัน แต่ว่าแม่นี่บาดนี้พวกนี้ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งคุณเพิ่นกำลังพาลูกขึ้นไป พาลูกขึ้นไปพูน เดี๋ยวผมผมสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกแม่หนึ่ง แม่ใหญ่มันแต่ว่าแม่นี่ผมหูบัดนี้ ผมไปนำหาแม่นี่ล่ะแม่อีกแม่ใหญ่ๆนี่ มันมาหมุนเฮอใหม่อยู่นี่ข้าข้าข้าเพราะมันเป็นหยังมันมาหมุนเฮ็ดหยัง ก็บ่ได้สนใจมันดอก แต่ว่าฮอดยามมื้อเช้ามา เอิ้นเจียวมันก็บ่มาอีกผมเลยมาส่องมึง เห็นลูกแตกยั่วยั่วยั่วเออ หมูซุ่มนี่มันออกลูกนี่เจ้าของบ่ฮู้เลยเด้อท่านผู้ชม เจ้าของบ่เห็นเลย นี่มันพาลูกมันออกมาอยู่นี่ นี่อยู่ในเหอะใหม่ อันนี้ออกได้คืนหนึ่งแล้วท่านผู้ชมนี่ นี่ แล้วหนึ่งคืนแล้วผมเลยเอาอันนี้เอาห้างมันมาไว้นี่ เอาห้างมาไว้พูดมึงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียซองมึงทำมัน พูดเนี่ยทำมัน อย่ามาใกล้พ่อจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อสิแย่งเบิ่งกันนั่น พ่อสิซองมึงลูกลูกอยู่แนวไหนนี่ อันนี้ได้ลูกหกเจ็ดตัวท่านผู้ชม แปดตัวไหม โอ้อยู่ในไหน อันนี้กำลังมา กำลังมากำลังมา พูดมันนอนอยู่ในน้ำหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หกตัว ธรรมดาแปดตัวเมื่อวานเห็นมันตายตัวหนึ่ง ก็มือนี้บ่ฮู้ว่ามันยังอยู่บ่ข้างใน สองสามสี่ห้าหก แสดงว่ามันตายไปละสองตัว ตัวนี้ก็ใกล้สิตายแล้วจังๆนิดหน่อย มันมันเป็นจังไดดอกมันเป็นบ่สมบูรณ์ผมว่า ผมก็บ่รู้จัก กติกาการเลี้ยงหมูปานใด มันได้ฉีดยาอีหยังแหน่อีกบุนี่ นะครับ เอาพาพี่น้องไปเบิ่งแพะบัดนี้ เบิ่งหมูแล้ว หมูแม่นี่ออกลูกออกลูกได้มื้อหนึ่ง บัดนี้ หมูหมูแม่มันไปลักออกอันที่ผมว่ามันออกตัวเดียว ผมเลยเอาสังกะสี เอาสังกะสีไปอันนี้ไว้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไปเบิ่งหม่องมันลักออก มันเฮ็ดดีดีเด้ มันเฮ็ดแบบ เว้าง่ายๆว่าหาบ่พ้อพุ่นล่ะเอิ้นก็บ่ได้บ่ฮ้องเด้ ธรรมดาหมูแม่นี่ว่าแต่เอิ้นปึ๊บว่าซั่น คันเราเอิ้นปึ๊บนี่มันสิแล่นมาหาเพราะว่ามันมันลึงคนมันคุ้นคน แต่ว่า มาลี้ออกลูกนี่เอิ้นหาไสก็บ่เห็น ผมนำหาอยู่สามมื้อมื้อสี่เห็นโผล่ออกมา ผมก็เลยว่าสิเซาหาแล้วล่ะ เซาหาแล้วล่ะสร้างหัวเสียสร้างมันวะ แต่ว่าขอแต่ว่าให้สืบรู้ว่าผู้ใดลักไปกินกับพ่อว่าซั่น มันละบ่แม่นเขาลักเนาะ นี่ท่านผู้ชมมันมาลี้อยู่นี่ผม ผมเลยมาเฮ็ดโพรงให้มันบัดนี้ นี่ เลยมาเฮ็ดกับโพรงเฮ็ดอันนี้ธรรมดาแล้วอยู่ว่างนี่มันสิเป็นเป็นเป็นหลุม เจาะบาดาลนี่ท่านผู้ชมเจาะบาดาลนี่มันตัวนี้สิเป็นหลุมนะมันเป็นหลุมหม่องเอิงเถิงไว้บัดนี้ครับ เอาหญ้าเอาหยังมาให้แพะกินอยู่แถวนี้มันก็ ไปดันหญ้ามานี่ผ้าพื้นนี่มันไปเอามาเลยแต่ว่าผมเลยเอาไม้ค้ำขึ้นมันปกมันปุยุไว้ ผมเลยเอาอันนี้เอาสังกะสีมามุงไว้ให้น้ำยัน เป็นฮ้อนแดดยามกลางเว้นจังซี่นะ แห้งแห้งเด้ พื้นที่นี่แห้งเห็นบ่ท่านผู้ชม แต่ว่า แถวนี้ เพิ่นดุดบัดนี้ว่ามันไถนะ ว่ามันไถนาท่านผู้ชม ดุดไปแน่ขี่ใส่แน่ หน้าฝนนี่หญ้าหวายมันก็สิขึ้นขึ้นมันก็มาดุดคือเก่าดุดกินหากกินหยังมัน แต่ว่า เลี้ยงหมูนี่ ส่ำไถนาอยู่เบิดแล้งเบิดฝน ผมก็กักบริเวณมันไว้อยู่ดอกยามนั้นก็บ้านเขาพูนทั้งลุ่มไกลๆบ้านเขาว่านน้ำทั้งนั้นก็บ่ให้มันลงไป แต่ว่าคันหน้าแล้งนี่ มันลงไปจัดการให้เบิดหน้าแล้ง หน้าแล้ง มันจัดเก็บให้หมดเลยมันไถให้เลยหมูนี่ เพิ่นมาย่างเลาะเลี้ยงคนมา เพิ่นหวงลูกแท้เด้ท่านผู้ชม ถ้ามันบ่เคยเห็นหน้าถ้ามันจำเสียงบ่ได้จังซี่อย่าเข้ามาใกล้มันนะครับ หมูซุ่มนี่มันดุร้าย มันสิมันไล่กัดเด้เด้เพราะว่า ขนาดหมาสิเข้ามากัดลูกมันยังโอ้ยมันสู้ขนาด คันคือเจ้าของนี่บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเจ้าของมันก็ มาลึงกับเจ้าของนะครับ นี่เบิ่ง เบิ่งแพะบัดทีนี้ ฟาร์มแพะอังสุมารินฟาร์มแพะนี่มัน สิออกเดือนนี้อยู่ประมาณ เจ็ดแปดตัวนะครับ ท้องกำลังโสดออกมากำลังอุยุอาญะ กำลังไปยากแล้วท่านผู้ชม หลายตัวที่ที่มันสิออก แต่ว่า แม่นี่ก็นมไข่เด้อท่านผู้ชม นี่เห็นบ่เบิ่งทางเดี๋ยวเดี๋ยวสิสิถ่ายให้เบิ่ง นมมัน อันนี้ผมมาบ่บ่ถึงอาทิตย์นี่เห็นบ่นมไข่เลย นมไข่แล้วท้องก็ตึงออกมาแห้งแล้วนะ แต่ว่า สังเกตเบิ่งคันนมไข่นี่บ่หลายมื้อนะครับ เพราะว่ากำหนดมันก็ออกเดือนมีนานี่ละออกเดือนนี้ละ อันเพิ่นหนึ่งอันนี้นมบ่ทันไข่แต่ว่า แต่ว่าก็เริ่มเริ่มสิไข่ละนะครับเริ่มสูง แม่หนึ่ง แต่ว่าแม่นี่คิดว่า อีกอีกโดนเติบอยู่ แต่ว่าแม่มันสิออกเร็วๆภายในอาทิตย์นี้นี่ก็สิมีแม่นี่ คันแม่นี่นี่มันสิไปออกอยู่เดือนหน้าเดือนเมษานะครับเพราะว่า กำหนดกำหนดสมมันอยู่ประมาณเดือนเมษา คันคนมาไก่เพิ่นเวียนหน้าเวียนหลังเวียนเข้ามา เบียดมาสีตัว แม่นี่ก็ก็คลอดเดือนนี้เดือนมีนาคือกัน เอ้ย <laughs> อันนี้ก็มีนาแต่ว่านม นมคือบ่ทันไข่ แม่นี่นมบ่ทันไข่อยู่ นมยังไม่ไข่ แม่หนึ่งพูน แม่นั่นก็ม่าน แม่แม่หันก้นม่าน ตูดแดงๆนั่นก็ม่าน แต่ว่าตัวดำๆนี่ ตัวเถิกหมู บ่ม่านมัน หมูเถิก แต่พี่น้องเบิ่งคลิปของหมอลำเทิงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องหมอลำเทิงผู้ใดมาเบิ่งใหม่ก็กดติดตามนะครับท่านผู้ชม บางที่ก็มีคลิปดีๆก็มาออกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ เที่ยว เอาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเรื่อยๆบ่น้ำแพะก็ได้ สาเหตุที่ลงให้เบิ่งเรื่อยๆก็เพราะว่า พี่น้องบางคนก็ขอมานะครับขอมาโอ้ยพ่อใหญ่หมอลำเทิ่งก็คือบ่เห็นอัน ลงแพะให้เบิ่งแหน่อยากเบิ่งอีกแล้ว ว่ามาผมก็จัดให้นะครับ มื้อนี้ก็ไปตัดอันนั้น ไปตัดลำข้าวโพดอยู่หน้าลูกสาว ตัดคู่มือนั่นล่ะแต่ว่า เขาก็สิมาลงให้ท่านพี่น้องได้เบิ่งกันมื้อนี้นะครับ ลำข้าวโพดมันเป็นข้าวโพดตัวผู้นะเป็นมันเป็นข้าวโพด ข้าวโพดพันธุ์สัตว์ บาดนี้เพิ่นก็ เพิ่นสิเฮ็ด อ่าข้าวโพดผู้สองข้องข้าวโพดแม่สี่ข้องจังซี่นะเป็นเป็นว่าแม่พันธุ์นี่สี่ข้องมันก็สิเฮ็ดเป็น เป็นข้อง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 ไว้ ถึง อ่าเวลานั่นแหละก็มาถอดยอด ต้นเฮาเสียวแนวมันต้นตัวแม่ออกก็เอาต้นตัวผู้ไว้ บัดทีนี้ให้เกสรมันขูไปใส่ ต้นตัวแม่ที่เฮาเดี๋ยวนั้นเพราะว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าผสมพันธุ์ผสมพันธุ์ข้าวโพดนะพอ อ่าเฮ็ดเป็นพันธุ์ใหม่ แปลงออกมาเฮ็ดให้มันดีขึ้นหรือจังใดนี่ล่ะผมก็บ่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับ เอ่อเกษตรของเขาเจ้าปานใดล่ะเนาะอ่ามันก็อยู่กับ โครงการที่เพิ่นพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพัฒนาสายพันธุ์ข้าวโพดจังซี่ ก็คือกันกับผมนี่ล่ะนะครับผมก็พัฒนาสายพันธุ์หมู เอาเอาหมูไทยมานี่นี่คือหมูไทยนะครับ บ้านนี้ก็สิคือคือคือนั่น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 ยาวออกไปก้อนหมูน่ะอ่าหมูสาดมันกัดมันนั่นแต่ลงไปนั่นอันนั้นหมูป่า หมูป่านี่ผมจะเอาหมูไทยมาสมหมูป่าบัด เอาหมูไทยมาสมหมูป่า มันลูกๆมาก็สิเป็นหมูป่าหมูไทยเองสินะ เดี๋ยวก็สิไปหาเอาพันธุ์หมูไอ้เหมยซ่านมาอีก ม้วนหูใหญ่ๆนะท่านผู้ชม ม้วนหูใหญ่ๆเดี๋ยวผมสิไปนำไปเอามาเอามาสมอีกเอามาสมให้มันออกแม่แพร่ลูก ความตั้งใจไว้นะครับหมูป่าแม่สีดำที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน ตั้งใจว่ามันสิมีลูกอยู่ประมาณห้าหกตัวท้องบักง่ายหนึ่งเลยบ่แม่นท้องน้อยๆท้องง่ายใหญ่ บัดเทื่อมันออกลูกมาแล้วท่านผู้ชมได้ตัวเดียว <laughs> คาดหวังคาดผิดแห้งนะครับ คาดผิดคาดผิด อันนี้เป็นป้ายป้ายฟาร์ม ป้ายฟาร์มติดไว้ว่ามันหยังติดไว้เพื่อพี่น้องถามนะครับแล้วก็ เบอร์โทร เพื่อพี่น้อง อยากถามอยากหยังอย่างสินะ ถามว่า ฟาร์มชื่อว่าจังไดเอ่ออยาก ติดต่ออยากสอบถาม ติดต่อได้จังไดนะครับ เอ่อคือเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนี่เป็นของ หมอลำเทิงนะครับแต่ว่าขัดศูนย์หกหนึ่งนี่เป็นของลูกสาวเป็นเฮ็ดงานอยู่ องค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะครับเพิ่นเป็น เกี่ยวกับ อ่าปศุสัตว์นี่แหละนะครับ เกี่ยวกับสัตว์กับนี่แหละนะครับอ่ะบัดที่นี่ ให้พี่น้องเบิ่ง ลักษณะ ความเป็นอยู่ของแพะเนาะ ความเป็นอยู่ของแพะความเป็นอยู่ของหมูผมปล่อยสมกันไว้แนวนี้ปล่อยแพะกับหมูกินอาหารร่วมกัน ยามกลางเว้นมามันอิ่มแล้วมันก็ไปนอนอยู่ในคอก ครับ หลายคนก็ถามมาอยู่เด้ถามมาว่ามันเลี้ยงง่ายบ่ผมก็เคยบอกไปหลายเทื่อแล้วเด้นะครับอยู่ในคลิปผมที่เคยได้บอกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วว่า มานั่งคุยกันนะครับบ่ดน พี่น้องเข้าใจเลยมานั่งคุยกันผม อธิบายพี่น้องได้ฟังง่ายๆเว้าในคลิปนี่ลางเทื่อมันก็ง่ายแน่ถูกแน่ผิดแน่นะครับ เพราะว่า มันก็คล้ายๆกับเลี้ยงงัวนะท่านผู้ชม เลี้ยงงัวลุกขึ้นมายามมื้อเช้ามาลางเทื่อเราก็ได้ไปตัดหญ้ามาให้มันกิน นะครับคันมันคันมันขึ้นคันบ่มีตัวเสือกเราก็จูงไปสมนำหมู่ หรือโทรเอิ้นเขาเจ้ามาสมนะครับอยากได้พ่อพันธุ์แบบใดอยากได้แม่พันธุ์แบบใดเราก็ไปลักษณะนั้น แต่ว่าแพะบัดนี้นี่ผมบ่ได้ยากนำจูงไปสมหรอกเพราะว่าผมซื้อพ่อพันธุ์มานะครับซื้อพ่อพันธุ์มาก็ปล่อยใส่กันเลย เดี๋ยวนี้พ่อพันธุ์อยู่สองตัว ซาแนนตัวหนึ่งแล้วก็พันธุ์บอตัวหนึ่งนะครับอันนี้ซาแนน ซาแนน อย่างนี้ ผม ซื้อมาสามพันเอามาไว้ผสมซาแนนเนี่ยอาศัยว่าให้มันให้นมลูกดีนมลูกมันสิน้ำนมมันหลายจังซี่นะท่านผู้ชมพันธุ์บอนี่น้ำหนักมันดีจังซี่ แต่มันสมกันอยู่สอง ตัวผู้สองตัว ก็มีตัวแม่สามสิบกว่าตัว คือเอาไว้หลายสิตัวแม่ อยากได้แนวมันหลายนี่แหละนะครับตัวผู้คือเอามาสมหลายสิตัวหนึ่งมันคุ้มได้อยู่สี่สิบห้าสิบตัวคนมาลางคน ก็ซ้ำคนแหละเนาะคันสมมติว่ามีเมียอยู่ผู้หนึ่งนอนนำเมียผู้หนึ่งก็เมื่อยซ้ำหนึ่ง คันมีเมียอยู่ห้าคนไปนอนนำห้าคนนี่มันก็ อันตรายเลยเนาะแต่ว่าแพะน่ะมันได้ก็จริงอยู่ดอกท่านผู้ชมแต่ว่าก็ลิโตนมันนะครับหักโหมหลาย อ้าวพี่น้องเบิ่งคลิปนี้มากกายพี่น้อง ประสบความสำเร็จนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เบิ่งคลิปหมอลำเทิงก็ให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับพี่น้อง เบิ่งคลิป หมอลำเทิงให้อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามี พี่น้องนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นพี่น้องนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วคาล้าน ออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง จบคลิปนี้แล้วก็สิมีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน นะครับ มีให้มีเงินเต็มถุงให้มีข้าวเต็มเล้า ให้พ่อกินพ่ออยากทุกๆท่านนะครับพี่น้องเจริญเจริญทุกๆคนครับพี่น้องสวัสดีครับ